พูดเลย ขอบคุณนะคะที่สำหรับให้เงิน สองพัน จำนวนนี้นะคะ เพื่อแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายของผู้ปกครองค่ะ จะนำเงินส่วนนี้ไปใช้เป็นการเรียนการสอนค่าอินเทอร์เน็ต สำหรับการเรียนออนไลน์ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะก็รู้สึก ขอบคุณนะคะที่มีเงินเยียวยาให้กับเด็กนักเรียน ในคราวนี้นะคะ ก็เงินที่ได้นี่ก็จะนำไปใช้ ลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือน แล้วก็ซื้ออุปกรณ์เครื่องป้องกัน อ่า โรคไวรัสอันนี้ให้กับลูกนะคะ ก็ขอบคุณทางโรงเรียนค่ะ ที่มี ให้โครงการเยียวยานี้ขึ้นมาค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะผู้ปกครอง
ค่ะ
เอ่อจากที่ผู้ปกครองได้รับเงินสนับสนุนการศึกษาครั้งนี้นะคะ รู้ผู้ปกครองรู้สึกอย่างไรบ้างคะ
ก็ดีใจนะคะที่ได้มีเงินตรงนี้มาช่วยในการ เวลาน้องใช้จ่ายอะไรเพิ่มเติมอยู่ที่บ้านเติมอินเทอร์เน็ตมั่งซื้อดินสอเพิ่มมั่งยางลบเพิ่มมั่งอะไรอย่างเงี้ย
อ่าแล้วผู้ปกครองอาจจะนำเงินในส่วนนี้ค่ะไปใช้ประโยชน์อะไรอีกไหมคะ
ก็มีค่ะก็แบบเอาไปใช้จ่ายในครอบครัวซื้อกับคงกับข้าวอะไรประมาณเนี้ยค่ะเพราะตอนนี้เศรษฐกิจที่บ้านก็แย่มาก
ค่ะเอาไปช่วยอ่าลดภาระทางครอบครัวได้ด้วยนะคะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ